สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าโตเกียวมิวสิกระบาดทั่วไทยแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ กระแสมาแรงมากนะครับ ความปังความดังของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็โตเกียวมิวสิกนี่นะครับ กำลังเป็นที่นิยมของชาวไทย เอฟ ซี แฟนคลับเป็นอย่างมากเลยนะครับกำลังจะบุกไปเหนือแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจทิติวุฒิวารุณ ก็ได้โพสต์ข้อความว่า คือจะร้องไห้อะ คอนเฟิร์มคิววงใหญ่โตเกียว เดินสายทัวร์ขึ้นภาคเหนือฉ่ำมาก ยี่สิบหก พยเซ็นทรัลลำปาง ยี่สิบเจ็ด พยเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต ยี่สิบแปด พยเชียงราย ยี่สิบเก้า เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ และ สามสิบ พยหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา โอ้โห เรียกได้ว่า คณะหมอลำลุกคืบขึ้นเหนือแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ แล้วก็เมื่อวานนะครับ ห้างเซ็นทรัลอุดรนี่เรียกได้ว่า ห้างแทบแตกเลยก็ว่าได้นะครับ บ้านเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ บรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนี่ ให้การต้อนรับอย่างเนืองแน่นกันเลยทีเดียวนะครับ ชนิดที่ว่าต้องมีการ์ด เดินแหวกทางให้นะครับ เยอะจริงๆเลยนะครับ บรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเมื่อวานที่มาต้อนรับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ และก็ได้เห็นความน่ารักความเป็นกันเองของพยบนะครับ กับบรรดาแฟนคลับของเขา ที่มาต้อนรับ กันอย่างเนืองแน่นนะครับ พร้อมกับทักทายถ่ายรูปอย่างเป็นกันเองเลยนะครับ กับบรรดาแฟนคลับของเขานะครับ สิ่งนี้นี่แหละครับ ว่าทำไมบอสบิ๊กจึงมีกระแสตอบรับอย่างมากมายจากแฟนๆชาวไทยทั่วประเทศ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี จากฝั่งตรงข้ามก็เคยดูถูกเขานะครับ บอกว่าร้องเพลงก็ไม่เพราะ หมอลำก็ไม่เป็นแล้วมันจะดังได้ยังไงนะครับ แล้วก็มีคนมาแอบอ้าง บอกว่าชี้นำแนวทางทำมาหากินให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละคุณภาพของงานที่ออกมาดี คุณภาพของคนที่มีศักยภาพในการโชว์ความสามารถของตนเองนะครับ โดยเฉพาะบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ เขาเป็นผู้นำองค์กร ที่มีแสงในตัวเองนะครับ เขามีชื่อเสียงมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ และความดีและการตรงไปตรงมาอย่างมีคุณภาพ จึงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของชาวไทยและก็ บรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ของพยบตลอดมานะครับ หนึ่งปีกว่าๆกับวงดนตรีคณะหมอลำร่วมสมัยนะครับ แต่ผลงานที่ ออกมาแต่ละคอนเสิร์ตนะครับ เรียกได้ว่าแสดงได้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ คุณภาพงานและทีมงานทุกคนมีความสามารถฝีมือล้วนๆนะครับ มีฝีมือกันทุกคนนะครับ มาจากฝีมือล้วนๆ จึงได้รับการยอมรับจากผู้จัดและก็ เอฟ ซี แฟนคลับอย่างมากมายเลยนะครับ มีงานเข้ามีคิวงานยาวเหยียดเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ลบคำสบประมาทอย่างสิ้นเชิงนะครับ ไม่ว่าจะงานวงโตเกียว ไม่ว่าจะค่ายเพลง ไม่ว่าจะทำธุรกิจใดๆก็ตาม แม้กระทั่งสินค้าที่ขายออนไลน์ ก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับ แม้กระทั่งกลุ่มปิดของโตเกียวมิวสิกนะครับ ตอนนี้ก็ย่างเข้า อี พี ที่ ห้าสิบ แล้วนะครับ แต่ละ อี พี นี้เรียกได้ว่าล้านแตกทั้งสิ้นนะครับ ฝีมือล้วนๆนะครับของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ล่าสุด สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ อี พี ที่ ห้าสิบ เรื่องชาละวันนะครับ บอสบิ๊กรับบทเป็นชาละวัน แล้วก็มีแขกรับเชิญมากมายเลยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มสุดคุ้มของบรรดาแฟนๆ แฟนคลับในกลุ่มปิดนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน เขามาด้วยฝีมือและมันสมองอันชาญฉลาดนะครับ แล้วก็มีทีมงานที่มีความสามารถมีคุณภาพกันทุกคนเลยนะครับ คนหนึ่งกำลังรุ่งปังสุดๆ กับอีกคนหนึ่งกำลัง drop ลง drop ลงอย่างสุดๆนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับ คุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงานอย่างแท้จริงไม่จกตานะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้นะครับ ยังไปอีกไกลแสนไกลเลยทีเดียว หนุ่มน้อยร้อยล้านวันนี้อนาคตพันล้านไม่เกินเอื้อมนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน